แบงค์จุฑาคุณและคุณปุยฝ้ายชวัลลักษณ์ครับ ถ้าพร้อมแล้วจะเริ่มที่แบงค์นะครับกับเพลง Aroma เชิญครับ
ทุกครั้งเวลาที่ไม่มีใคร ได้แต่นอนมองดูรูปถ่าย กอดหมอนใบเดิมที่เธอเคยนอนวันนั้น และฉันตั้งใจเก็บมันไว้อยู่ดังเดิมแค่ได้คิดถึงกันก็สุขใจ กลิ่นของความรักกลิ่นของความรักไม่เคยจะจางหายไป ถึงแม้ว่าวันเวลามันจะนานสักเท่าไหร่ ก็มีเธอไม่รักใครกลิ่นของความรักกลิ่นของความรักมันยังตรึงอยู่ในหัวใจ หอมยิ่งกว่าน้ำหอมของใครคนไหน ไม่มีใครแทนที่เธอ ตั้งแต่เมื่อวันที่เธอจากฉันไป ไม่มีคืนไหนที่ฉันไม่คิดถึงเธอ ยังรักยังเป็นห่วงเธอ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน ในทุกลมหายใจ จะยังมีเธอเสมอ กลิ่นของความรักกลิ่นของความรักมันยังตรึงอยู่ในหัวใจ หอมยิ่งกว่าน้ำหอมของใครคนไหน ไม่มีใครแทนที่ เธอ
เอาละครับหนึ่งร้อยหนึ่งคนมา W ครับ เหลืออีกหนึ่งคนนะ Skinny Love เชิญครับ
Come on, skinny love, just last year. For a little salt we were never here. My, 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 my. Staring at the sink of blood and crushed veneer. I told my love to wreck it all.
Come on, cut the ropes and let me fall. Oh, my, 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 my. Right in this moment, this order is told. And I told you to be patient, I told you to be fine, and now all your love is wasted. And who the hell was I? Who will love you? Who will fight? Who will fall far behind? Come on, skinny love. Come on, skinny love. My, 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 my.
โอเคครับหนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ครับ คุณได้ฟังแล้วทั้งสองเพลงนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญโหวตครับ และหนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละผมขอดูคะแนนครับเจ็ดสิบเจ็ดต่อยี่สิบสี่คะแนนห่างเหมือนกันนะ ผมขอดูเงินครับ นี่คือข้อเสนอของ The Winner Is นะครับ เงินสด ห้าหมื่น บาท จากธนาคารกรุงศรีนะครับ เห็นคะแนนแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
จ้ะ ก็ <laughs> ห่างดีเนอะ ห่างกว่าที่คิดไว้ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง เห็นคะแนนแบบนี้คิดว่าเป็นเราไหมที่ได้เจ็ดสิบเจ็ด
เหนื่อยเลยครับ ผมจริงผมพูดเลยวันนี้ผมมาเพื่อฆ่า ฆ่าตัวตายชัด
ค่ารถกลับบ้าน
ทำไมอ่ะคุณไม่มั่นใจในตัวเองเหรอ
ๆเอางี้ผม ผมมั่นใจครับ
เฮ้ยคุณร้องเพลงเพราะมากคุณร้องหล่อมากเลย
ผมมั่นใจผมมั่นใจแต่แบบว่าเครียดอ่ะคือจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยพูดตรง
แล้วจิตใจคุณไปอยู่ไหนอ่ะ
อะไรนะฮะ
จิตใจไปอยู่ไหนอ่ะ
สิบล้านครับ
เออ เฮ้ย
ไฟเอาไปเถอะ
นายเอาไปเถอะ
ไฟเอาไป
นายแหละดูสิเราอุตส่าห์ประติมากรรมขนตาล่างมานะวันนี้
พี่อุตส่าห์
ฝ้าย
นายกดเลย
เขาเนี่ยมีฝันว่าอยากจะเปิดโรงเรียน
ครับ
นานาชาติเลยเขาต้องใช้เงินอยู่แล้วสิบล้าน
ครับ
Yes
โอ้ยทุกคน
เขาคงไม่สนใจเราห้าหมื่นเนี่ย
ทุกคนใช้เงินหมดครับผมพูดเลยจริงๆ ใช่ไหมฮะทุกคนใช้เงินหมดครับผม ทุกคนมีฝันเหมือนกันหมดครับ
ฝันของคุณใช้หนี้แค่นั้นเองเหรอ
ใช่โอ้ยมันเยอะกว่านั้นครับ
มีอะไรบอกเรามาหน่อยดิเราอยากรู้
ทำไมทำไมมีฝันเพิ่มเนี่ย
ไอ้มันมันมัน
เออ
เพิ่มหน้างาน
เอ้ามันน่าอยู่แล้วโถพอมีเงินปุ๊บฝันมาเพียบเลยปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
นะโอ้โหโอ้
นะ <laughs> อ่าฝันมันจะผุดมาปุ๊กปุ๊กเอ้สิบล้านปุ๊กปุ๊กอย่างงี้
เออ
อ่าแบงค์
ครับ
เงินห้าหมื่นมันเยอะนะ
ใช่ก็คิดอยู่
ยอมที่ไหน
ครับ
มันเยอะเมื่อกี้ฟังปุยฝ้ายร้องเพลงมีความสุขไหมคะ
ครับผม มีฮะผมก็มีความสุขกับเพลงของผมเหมือนกัน
เนี่ยรอบหน้าเนี่ยปุยฝ้ายจะฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงเพื่อแบงค์เลยนะแบงค์
ฝ้าย
กดตังค์
ฝ้าย
แล้วไปนอนนับตังค์
ฝ้าย
อยู่ที่บ้าน
อือหือ เอางี้
จ้ะ
ขอมือหน่อย
ไม่เดี๋ยวนายเอาไปกดปุ่ม
<laughs> ผู้หญิงสมัยนี้รู้ทันผู้ชายตลอดเลย
จะเก็บไว้ใต้จักรแล้แบบปลอดภัย
ถ้างั้นก็ไว้ตรงนั้นแหละ
โอเค
โอเค ผมจะเริ่มนับถอยหลังนะครับสิ้นสุดการนับถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน ห้าหมื่น บาทก้อนนี้เฮ้ยตลกตื่นอย่างนี้เนอะ ผมจะเริ่มกดแล้วนะครับเอ้ย
พี่ครับ ถ้าพี่กดแล้วผมจะเอาอะไรล่ะ
ผมสติแตกเลย
<laughs>
โอเคผมจะเริ่มนับแล้วนะครับถ้าสิ้นสุดการนับถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน ห้าหมื่น บาทก้อนนี้ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ
ไฟ
คะ
จัดไป
นายแหละกดเลย
ไฟ
สาม
ปุ่มมันใหญ่เหมาะกับมือนาย
ไฟไฟ
ไม่
สอง
ไฟ
ไม่
ไฟ
หนึ่ง
ไป ตบมือให้พี่แบงค์หน่อยค่ะ
โอ้ คุณแบงค์ รับข้อเสนอ ห้าหมื่น บาทครับ สุดยอดสุดยอดเฮ้ย
ยอด
สุดยอดมากเลยนั่นแปลว่าผู้ที่ชนะในรอบนี้คุณฝ้ายครับ ถ้าเกิดเข้ารอบขึ้นมาเนี่ย
เสียใจครับแค่นั้นเอง เราเลือกแล้วครับทางของเราเราเลือกแล้วกรรมดีกว่ากรรมนะครับ
โอเค หนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ครับ คุณเลือกใครครับ ปุยฝ้าย
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากสุดยอดมากและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแบงค์ด้วยครับเชิญเลยคุณแบงค์
ขอบคุณครับ